ประกอบทีเดียวสามเครื่องเลยนะครับ นี่ทีมงานกำลังเร่งประกอบให้ลูกค้านะครับ ก็นี่ อ่าเป็นเครื่อง Mazda บี ที ห้าสิบ ครับ ดำเนินการด้วยช่างหงนะครับแล้วก็ ผมก็จะประกอบเครื่องไอ้ แอล แอล ดี นี่ครับ ผมประกอบเครื่อง แอล ดี นะครับ สาม แอล ดี ดี สาม แอล ดี หนึ่ง นะครับเป็นเครื่อง อี ซู นะครับบางท่านก็ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ก็จะเป็น อยู่ในเครื่องแมคโครนะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ในเครื่องโฟล์คลิฟต์ก็เครื่องเป็น สี่ แอล แอล ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นอยู่ในเครื่องโฟล์คลิฟต์ของโคมัตสุ โคมัตสุนะครับ ตัวนี้อยู่ในเครื่องแมคโครนะครับของโกเบโก้นะครับ ตัวนี้ ใช้เครื่องอีซูนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องของเปอร์จินก็ อ่าประกอบเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็จะ ทดลองให้ลูกค้านะครับเตรียม จะเอาออกใส่โซ่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปทดลอง วอร์มเครื่องให้ลูกค้า เพราะว่าเตรียมจะไปซื้อกองน้ำมันเครื่องมา ใส่แล้วก็จะลองให้ลูกค้า วันนี้ก็ให้ประกอบแบบรัวๆเลยนะครับ ประกอบตอนนี้ก็ประกอบอยู่สี่ตัวเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับของเรา เราได้ประกอบไปสี่ตัวคือเครื่อง ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง อี ซู สาม แอล ดี หนึ่ง ครับตัวนี้เป็นเครื่องเปอร์จินนะครับ เป็นเครื่องเปอร์จินประกอบส่วนตัวนี้อยู่ในเครื่องรถตักนะครับตัวนี้เป็นของ Mazda นะครับเป็น Mazda Pro อ่าตัวนี้เป็น Mazda Pro อาการเครื่องตัวนี้อ่าลูกค้าได้ขี่น้ำแห้งมาแล้วก็น็อกคาเท้านะครับ น็อกคาเท้าก็ไปปาดนะครับแต่ว่าแจ้งลูกค้าแล้วว่าให้ เปลี่ยนฝาสูบนะครับเพราะว่าปาดฝาสูบเยอะเกินไปตอนนี้ปาดไป สองจุดแปด นะครับ อ่าแปด สองจุดแปด แต่ ลูกค้าบอกว่า ใช้ก่อน เลยใส่ประเก็นเป็นประเก็นไฟนะครับประเก็นไฟ นะแล้วก็ต้องมาไล่ มาไล่พวกน็อต ครับเพราะว่าพอต้องผ่อน ให้มันได้ เรียกว่า ย่นของประเก็นฝาสูบนะครับตัวนี้ผมได้ถ่ายทอดสอบไปทาง YouTube แล้ว ตัวนี้ก็เนี่ยก็เริ่มการก็เก็บรายละเอียดแล้วครับเพราะว่าฝาสูบอะไรยังจะเก็บพวก body นะครับ ครับช่างผมก็จะเก็บเป็นเป็นพวก body ถ้า วันนี้บรรยากาศก็ช่างมาไม่เยอะวันนี้ เพราะว่าอากาศฝนตกนะครับส่วนนี้ผมก็จะเปลี่ยนประกอบตัวนี้ผมได้ใส่ ของผมที่ผมกำลังประกอบนะครับผมได้ใส่เป็น ข้อเหวี่ยงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมจะจะใส่เป็นฝาไอ้ ลูกสูบนะครับนี่ครับผมกำลังดำเนินการใส่ลูกสูบอยู่ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนลูกสูบใหม่หมดทั้งทั้งหมดนะครับ นะครับ เพราะว่า ผมว่าจะเปลี่ยนลูกเดียวนะครับ ของลูกค้านะครับ ตัวนั้นนะครับแต่ว่าแบบใช้แบบ แบบ รุ่นเก่าไม่มีนะครับเราต้องการ เลยต้องต้องซื้อ ชุดใหม่ทั้งชุดนะครับตอนนี้ เขาจะขายมาเป็นสี่ลูกนะครับ เป็นเพราะว่าสามลูกเขาจะไม่ค่อยค่อยแบ่งเท่าไหร่นะครับแต่บาง บางร้านเขาก็แบ่งนะครับแต่ว่า ร้านนี้เขาไม่แบ่งนะครับเพราะว่าเอาไว้ลูกหนึ่งก็ไม่รู้ขายใครเขาก็ต้องขายมาสี่ลูก ความหนัก หนัก ค่าใช้จ่ายก็อยู่กับลูกค้านะครับตัวนี้เพราะว่าซื้อมาเหลือลูกหนึ่งก็ไม่รู้ทำอะไรตัวนี้ก็ต้องเก็บไว้ คันนี้ก็ <coughs> เป็นเครื่อง หก เอส อี นะครับ ก็ ผมได้ประกอบเสร็จแล้ว ใส่ข้อเหวี่ยงนะครับได้ใส่ข้อเหวี่ยงเรียบร้อย เลยว่าพอดี อ่า ลูกน้องมาไม่ครบนะครับ นะครับเมื่อวานฝนตกนะครับ ปกติผมก็ต้องจะใส่พวก ไอ้ลูกสูบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับฝนตกเมื่อวาน ฝนตกแป๊บเดียวนะครับทำให้คราบสนิมขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บใหม่นะครับเพราะว่า ในอู่เราเป็นระบบเปิดนะครับ มันไม่มีโรงเหมือน กับบางอู่นะครับเพราะว่าอู่เรายังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่มีงบประมาณจะไปสร้างเป็นห้องประกอบเครื่องนะครับ ครับค่อยเป็นค่อยไปครับ เรามีงบน้อยเราก็ต้องทำไปตามน้อยนะครับแต่ว่าขอบคุณลูกค้าที่ เชื่อใจทางอู่นะครับ ให้มาซ่อมนะครับ ถ้า บางบางงานก็ช้าหน่อยครับขออภัยครับแต่ว่า ก็ ต้องการให้ชัวร์ก่อนนะครับเราจะส่งลูกค้าผมก็เช็คให้เรียบร้อยครับ ถ้าไม่ไม่ไม่เรียบร้อยก็ ผมก็จะไม่ส่งนะครับ คือ ประกอบแล้วก็ทดลองให้ลูกค้าให้มีปัญหาน้อยที่สุดครับหรือ หรือไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่บางมันก็ ก็มีอยู่ครับ เพราะว่างานซ่อมนะครับมันบางบางบางคันก็ ดูไม่หมดนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราก็มองข้ามไปนิดนึงมันก็มีปัญหานะครับไม่มีใครที่ว่า มองซ่อมแล้วผ่านทุกตัวนะครับ ถ้าว่าผ่านทุกตัวนี่ก็โอ้โหรวยแล้วครับ เพราะว่าช่างทุกช่างนะครับตาม อ่าตามอาจารย์ทุกท่านก็เคยมีนะครับ ดูสังเกตดีเรียบร้อย แต่ก็ต้อง พลาดนะครับเพราะว่ามองข้ามนิดเดียว การประกอบเครื่องนี่มันใช้ความละเอียดเยอะครับไม่ไม่เหมือนพวกทำช่วงล่างนะครับ นะครับทำช่วงล่างนี่ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบไลอ่าวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าขอตัวทำงานนะครับ จะประกอบเครื่องพร้อมกันเลยครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เครื่องสีลูกนะครับ ประกอบพร้อมกันเลย โดยทำงาน โดยช่างสองคนนะครับ วันนี้ก็จะดูว่าจะเสร็จกี่ลูกนะครับ แต่ว่านี่ตอนเช้ามาเสร็จไปแล้วครับหนึ่งลูก หนึ่งตัวนะครับ อันนี้จะขึ้นตัวที่สอง แต่ตัวที่สองก็ใส่ ลูกสูบใส่ฝาสูบเรียบร้อย และช่างหงก็จะดำเนินการเก็บรายละเอียด ต่อนะครับตัวนี้อันนี้ก็ผมก็จะมาใส่ตัวนี้อีก ถ้าใส่ข้อเวียงเรียบร้อย เดี๋ยวก็ จะใส่ ลูกสูบนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ